อสังหาจีนล่ม โลกสะเทือน 42%ที่ร่วงลง ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือสัญญาณวิกฤต เมื่อคนจีนหยุดซื้อบ้าน เศรษฐกิจทั้งระบบก็หยุด นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สวัสดีครับ ผมลีออน สินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนี้เพิ่งล่มสลายครับ ฟังดูเวอร์ใช่ไหม แต่ไม่เกินจริงเลย เพราะสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นในจีนตอนนี้ มันคือการร่วงลงกว่า 42%ของยอดขายบ้านใหม่ภายในเดือนเดียว และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอสังหา มันคือสัญญาณว่าเครื่องยนต์หลักของเศรษฐกิจจีนกำลังหยุดทำงาน จำได้ไหมครับ ตอนที่เราพูดกันว่าจีนกำลังพยายามใช้ AI กับเทคโนโลยีมาช่วยดึงเศรษฐกิจขึ้นอีกครั้ง แต่ผลที่ออกมาคือไม่ได้ผลเลย เหมือนเครื่องจักรใหญ่ที่ยังหมุนอยู่ แต่ไม่มีเชื้อเพลิงเหลือแล้ว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ นี่ไม่ใช่การชะลอตัวแบบชั่วคราว แต่เป็นจุดที่จีนเองก็รู้ว่าไม่มีอะไรเหลือให้แก้แล้ว แบงก์ไม่ปล่อยกู้ คนไม่ซื้อบ้าน เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า Flat Beveridge Curve จุดที่แรงงานยังอยู่ แต่ไม่มีงานให้ทำ นี่คือสัญญาณเตือนระดับโลกครับ เพราะอสังหาจีนคือสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากที่สุดบนโลกใบนี้ และตอนนี้มันกำลังแตกร้าวต่อหน้าต่อตาเรา ซึ่งยอดขายบ้านใหม่ในจีนตอนนี้ร่วงลงไปกว่า 41.9%ภายในเดือนเดียว ตัวเลขนี้อาจดูเหมือนข่าวเศรษฐกิจธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วมันคือประกาศนียบัตรจบเกมของยุคกระตุ้นเศรษฐกิจจีน เพราะที่ผ่านมาปักกิ่งใช้ทุกวิธีที่คิดได้ ลดดอกเบี้ย อัดเงิน เขียนแผนช่วยเหลือ ไปจนถึงบาซูก้าที่เคยถูกขนานนามว่าใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ทุกครั้งที่ยิงออกไป ผลลัพธ์กลับเหมือนเดิม เงียบสนิท บ้านไม่ขาย คนไม่ซื้อ และธนาคารก็ไม่อยากปล่อยกู้ให้ใครอีกต่อไป สาเหตุมันไม่ใช่เพราะไม่มีเงิน แต่มันคือไม่มีความเชื่อมั่น คนจีนรู้แล้วว่าราคาบ้านอาจไม่กลับขึ้นไปอีกแล้ว และในประเทศที่ความมั่งคั่งกว่า 70%ของประชาชน ผูกอยู่กับอสังหาริมทรัพย์ นั่นเท่ากับว่าความมั่นใจของทั้งระบบถูกถอนราก รัฐบาลพยายามบอกว่าทุกอย่างอยู่ในการควบคุม แต่ในโลกความจริง มันคือจุดเริ่มต้นของการยอมรับว่าเศรษฐกิจจีนกำลังถดถอยอย่างยืดเยื้อ และที่น่ากลัวกว่านั้น นี่อาจเป็นครั้งแรกที่จีนต้องยอมรับว่าการกระตุ้นไม่ได้ผลอีกต่อไป เหมือนคนที่พยายามปั๊มหัวใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ร่างกายมันไม่ตอบสนอง ตลาดอสังหาคือหัวใจของระบบการเงินจีน และตอนนี้มันกำลังหยุดเต้น คำถามคือ ถ้าเสาหลักนี้พัง แล้วสิ่งที่เหลืออยู่จะพอรับน้ำหนักประเทศขนาดนี้ได้จริงหรือเปล่า ถ้าเมื่อกี้เราพูดว่าหัวใจของเศรษฐกิจจีนเริ่มหยุดเต้น ตอนนี้เรากำลังพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ร่างกายของระบบเศรษฐกิจที่เริ่มไม่ตอบสนองเช่นกัน จีนกำลังเข้าสู่สิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า flat part of the Beveridge curve ชื่ออาจดูซับซ้อน แต่ความหมายมันง่ายมาก คือช่วงที่ไม่มีแรงดึงจาก demand อีกต่อไป ลองนึกภาพบริษัทที่ยังถูกสั่งให้ผลิตต่อ ทั้งที่ไม่มีใครอยากซื้อของ โรงงานยังเปิด ไฟยังติด แต่สินค้าถูกกองไว้เต็มโกดัง นี่แหละเศรษฐกิจผีดิบที่จีนพยายามประคองไว้ตลอดช่วงหลังโควิด ตลอด 10 ไตรมาสที่ผ่านมา ราคาสินค้าของจีนลดลงเรื่อยๆ หรือพูดง่ายๆ คือเงินฝืดที่ลากยาวมานานกว่า 3 ปี รัฐบาลเคยบอกว่าจะยอมให้ราคาตกชั่วคราว เพื่อรักษาการจ้างงาน แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มกลับด้าน ถ้าอยากให้ราคาหยุดตกก็ต้องลดกำลังผลิต และนั่นหมายถึงเลิกจ้าง นี่คือช่วงที่เศรษฐกิจเริ่มเข้าสู่ macro cleanse การล้างพิษครั้งใหญ่ บริษัทที่อยู่ได้เพราะคำสั่งรัฐจะต้องหายไป แรงงานที่เคยเชื่อว่ารัฐจะไม่ปล่อยให้ตกงานกำลังเจอกับความจริงใหม่ จีนไม่ได้แค่โตช้าลง แต่มันกำลังลืมวิธีการเติบโตไปแล้ว และสิ่งที่ตามมาอาจไม่ใช่แค่ภาวะถดถอยธรรมดา แต่มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างทั้งระบบที่ไม่มีใครในปักกิ่งกล้ายอมรับตรงๆ เพราะนี่คือจุดราบของเส้นโค้ง จุดที่เศรษฐกิจจีนไม่ตอบสนองต่ออะไรง่ายๆ อีกต่อไปครับ ถ้าเศรษฐกิจจีนตอนนี้คือเครื่องยนต์ที่กำลังดับ สิ่งที่ดับก่อนใครเลยก็คือระบบธนาคาร หัวใจของการหมุนเงินในประเทศ ตัวเลขล่าสุดบอกว่า สินเชื่อใหม่ในจีนโตเพียง 6.6%ต่อปี ต่ำที่สุดในรอบกว่า 10 ปี และถ้ามองให้ลึกกว่านั้น มันไม่ใช่เพราะคนไม่อยากกู้ แต่เป็นเพราะธนาคารเองก็ไม่อยากปล่อยกู้ แล้วแทนที่จะหมุนเงินกลับเข้าสู่ภาคเศรษฐกิจจริง ธนาคารกลับเอาเงินไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล เพื่อความปลอดภัย มันคือภาพซ้ำของที่เกิดขึ้นในอเมริกาหลังปี 2008 ตอนที่ธนาคารตะวันตกเลือกความเสี่ยงศูนย์แทนการขยายเศรษฐกิจ ดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาล 10 ปีของจีนตอนนี้ต่ำกว่า 2%ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาตลาด นั่นหมายถึงคนหนีความเสี่ยง และเศรษฐกิจไม่มีแรงโต มันคือสัญญาณของ depression economics เศรษฐกิจแบบซึมลึก เงินไหลเวียนอยู่แค่ในระบบราชการ แต่ไม่ถึงมือประชาชนหรือธุรกิจจริง ปัญหานี้ไม่ได้อยู่ที่ธนาคารกลาง ไม่ได้อยู่ที่รัฐบาล แต่มันอยู่ที่ธนาคารพาณิชย์ที่เป็นเส้นเลือดของระบบทั้งหมด เมื่อเส้นเลือดหยุดสูบฉีด ต่อให้รัฐอัดเงินเท่าไหร่ ระบบก็ไม่ตอบสนอง นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในจีนตอนนี้ เศรษฐกิจที่ไม่มีการกู้ ไม่มีความเสี่ยง ไม่มีการลงทุน และเมื่อไม่มีการขยายสินเชื่อ สิ่งเดียวที่ขยายได้คือความกลัวว่าเศรษฐกิจจีนอาจกำลังเข้าสู่ยุคซึมลึกอย่างแท้จริง ตอนนี้สิ่งที่สีจิ้นผิงพยายามทำต่อไป ก็คือเปลี่ยนเส้นทางทั้งระบบ จากโรงงานของโลก สู่สิ่งที่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจแห่งอนาคต จีนเคยสร้างปาฏิหาริย์จากแรงงานราคาถูก การผลิตจำนวนมหาศาล และการส่งออกที่ไม่รู้จบ แต่หลังวิกฤตยูโรดอลลาร์ในปี 2008 โลกทั้งใบเริ่มเปลี่ยน ลูกค้าใหญ่ของจีน โลกตะวันตก ซื้อของน้อยลง และโมเดล ผลิตเยอะขายเยอะ ก็เริ่มใช้ไม่ได้อีกต่อไป สีจิ้นผิงเลยพยายามยกเครื่องประเทศทั้งระบบ เทเงินมหาศาลไปยังอุตสาหกรรมแห่งอนาคต AI ควอนตัม อวกาศ ชิป หุ่นยนต์ แต่ในขณะที่จีนมองไปข้างหน้า กลุ่มนักเศรษฐศาสตร์ภายในประเทศกลับเริ่มกังวล เพราะเศรษฐกิจจริงมันยังไม่พร้อมให้เดินออกจากอดีต ภาคอสังหายังทรุดหนัก อุตสาหกรรมดั้งเดิมยังเป็นแหล่งจ้างงานหลัก แต่รัฐบาลกลับตัดสินใจหันหลังให้โลกเก่าเร็วกว่าที่ระบบจะรับได้ ผลคือเศรษฐกิจจริงกำลังสลาย ในขณะที่เศรษฐกิจอนาคตยังอยู่แค่ในห้องทดลอง สิ่งที่เราเห็นตอนนี้จึงเป็นเหมือนภาพยนตร์ไซไฟที่ถูกฉายก่อนเวลาจริง ฉากหน้าเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค แต่ฉากหลังกลับมีโรงงานเก่าที่กำลังปิดตัวลง และถ้าเครื่องยนต์เก่าพัง ก่อนที่เครื่องยนต์ใหม่จะติด คำถามคือ จีนจะบินต่อไปได้ยังไง โดยไม่มีแรงขับจากทั้งสองฝั่งเลย ตอนนี้เสียงสะเทือนมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในประเทศครับ แต่มันกำลังสั่นไปทั่วทั้งระบบเศรษฐกิจโลก ราคาทองคำที่พุ่งขึ้นอย่างแรงในช่วงนี้ มันไม่ใช่แค่นักลงทุนกลัวเงินเฟ้อ แต่มันคือสัญญาณหลบภัยจากแรง deflation ที่มาจากฝั่งเอเชีย ทุกครั้งที่เศรษฐกิจจีนชะลอ โลหะอุตสาหกรรมอย่างทองแดงจะร่วง ขณะที่ทองคำพุ่ง และตอนนี้ Copper to Gold Ratio ของโลกแตะระดับต่ำสุดในประวัติการณ์มันบอกเราชัดๆว่า โลกกำลังกลัวการหดตัวของ demand มากกว่าเงินเฟ้อเสียอีก จีนกำลังกลายเป็นศูนย์กลางของแรงดูด deflation ประเทศรอบข้าง อย่างเกาหลี ญี่ปุ่น หรือแม้แต่สกุลเงินในเอเชียกำลังเริ่มรับแรงกระแทก ค่าเงินอ่อนลง หุ้นส่งออกชะลอ และตลาดทุนเริ่มมองหาที่หลบภัย ซึ่งก็คือทองคำ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของจีน แต่มันคือสัญญาณว่าโมเดลการเติบโตของโลกเก่ากำลังจะสิ้นสุดลง เมื่อประเทศที่เคยเป็นเครื่องจักรหลักของเศรษฐกิจโลกต้องลดกำลังผลิต แรงส่งของเศรษฐกิจโลกก็เริ่มดับลงตาม และถ้าจีนซึ่งเคยเป็นหัวรถจักรของการเติบโตในศตวรรษที่ 21 กลายมาเป็นต้นทางของแรง deflation ในศตวรรษใหม่ สิ่งที่เรากำลังเห็นอาจไม่ใช่แค่เศรษฐกิจจีนที่กำลังเข้าสู่ยุคซึมลึก แต่มันอาจเป็นการเริ่มต้นของเศรษฐกิจโลกแบบใหม่ ยุคที่ทุกประเทศต้องหาคำตอบด้วยตัวเองว่าจะอยู่รอดยังไง เมื่อเครื่องยนต์หลักของโลกหยุดทำงาน